มาฮอดแล้วพี่น้องจ้าสุขสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
จอดบ่ได้อยู่นี่
คอยว่าสิเข่านั่นนี่นะ
เออเขา
ให้ให้รถคันนี้ออกก่อน
เออเขาแทนคันนี้ได้เด้อ คันสีขาวนี่เนาะ
บ่รถคันนี้ออกเขาก็สิแวบไปนะฮะ
เพราะว่าคันจอดอยู่นี่ยันเจ้าออกบ่ได้นะ
เออเพราะว่าคอยสิบ่ได้อยู่หึง
อันนี้พี่น้องทางฝั่งไทยนะซีแมนพี่น้องเบิ่งค่ะป่ายังเฮ้ย นครเวียงจันทน์ เป็นคนไทยเวียงบ่เฮ้ย
ไปบนไม้
รถเมล์ บ่ออกยากบ่ยากดอก
น้องใช่วะ
รถเมล์มีแปดคันพี่น้องมาฮอดงานพระธาตุโพนนะเด้อกราบนมัสการพระธาตุโพน
ใช่เปิดกล่อง
สาม อีกคันหนึ่งพี่พี่น้อง
ก็บอกเขาว่าของกูเขาก็อยู่ในทางเขาหนึ่ง ทางหมู่อยู่ไสบัด
น้องป้าน้องเมียเลย
เอาเอาเอา หมอนี่รถทัวร์เฮ้ยมันจะเข้าไปนั่นก่อนเจ้าเลยเนี่ย
ไปแล้วแม่พอ
เราจะเข้านี่มันเข้ารถจักรเขา มาเหาะนะ สบายดีเด้อพี่น้อง มากันสี่คนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มันเชียร์ขนาดแบบ
มันสิเข้าไปนี่แหละนี่นะนี่
ไปนะผูกไปเขาผูกทั้งเขา มันกำลังระลุกมากเลย
ไปซะถอย
นี่มันมันถอย
น่ะมันก็สิถอยเฮา เฮาสิถอยมันก็สิถอยคือกัน
เขาเขา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่
โอ้ยเขาไปรถ
นี่นี่ไปอวยเฮียงขั้นนี่นี่
เขาบอกให้อยู่
เด้มันจะบ่ให้อยู่ได้ได้นี่ไปเฮียงขั้นนี่ นั่นมันขวางเอาขั้นน่ะไปเลย มันใหญ่โพดตอนนั้นเฮ้ยเขายันออกบ่ได้นี่นี่นี่ ไปเฮียงขั้นนี่ เอาขั้นน่ะก็เข้ามาบัดนี้ หัวแวบ จงป่องเด้อบัดจอดรถ
เขาบอกให้อยู่
อืมตัวสีออกสีขาวรถก็ได้
อันเป็นแต่ในมือกับในตีนมันบอกเป็นยังคะแนนมันเป็นในปาก
อยู่ในนี้ได้ปะทามมันดูค่ะ
เงินบอก
นี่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  อ้าวพี่น้องไปพอกันอยู่ในงานเลยพี่น้องเด้อ
ไม่ลงแบบไปจอดมาใหม่ได้สิเห็นรถ
เออก็ลงน้ำกันหมดแล้วเว้ย นี่แหละไปเฮี้ยงนี่แหละ
แก้วมานี่
วัดเลยพี่น้อง
บ้าน ทา แห่เมืองไก่สองเจ้าต้นกีแม่ออกหาเด้งบ้าน คุ้มเมืองใต้หาเมืองกี แม่ออกสมพร หน้าท้องติวหาหมื่นกีบแม่
พระธาตุโพนพี่น้องกราบนมัสการพระธาตุโพนงานบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย
ออก แม่ แม่หักบ้านเราสุริยะ
เดือนสาม
หนึ่งแสนกีบแม่ติ๊กสุดปล่อยเจ้าพันกีบสาธุ โอ้ยวันที่เช้ากินน้ำบอกพ่อย่าผ่อนมาต่อยกมือขึ้นเสเก่านกมือขึ้นเสกก่อเราเอาแบนพรใจไฟ
ออกตะบัด ไปเข้าห้องน้ำ
นั่งเป็นฐานเดียนเป็นฐานติดตามกันส่วนว่าอาผู้อยู่หลังก็จะเผาล็อกก้อยตาอีกตัวเก้ากรรมการในเฝ้าคงซื้อน้ำบางก่อนนะเจริญพร
อยากไปหากินข้าวหิวข้าวระบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่ออกสีหายมาจากบ้านท่าแขกนครไกรสอนหาเมืองกีบดีไม่แห้งเด้อแม่ที่หายเด้อ สุขภาพเข้มแข็งทำมาค้าขายให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยด้วยเบอร์
หิวข้าวไปกินไปกินเพอผู้ละถ้วยถ้วยสี่สิบพันแซ่บบ่เพอ ฮะเอาไหนมาเลือกอะไรไหมอีเราจะเอาตัวไหน
อ่าถุง เดี๋ยวเลยจ้า
ทางน้ำไม้เท่าไหร่น่ะ
นี่นี่ได้หาปลานี่หาพันกีบ
นี่นะ
โดย อันนี้สิบพัน
ลูกศิษย์ยังมาบ่ครบได้นี่เนาะ
โดย
อันนี้ยังนี่น่ะ
อันนี้เนื้อเนาะ
ห้าพันบ่
อันนี้เอ็นเนื้ออยู่กลาง อันนี้เอ็นหมู
อืมเอาเอา
อันนี้ปลาหน่อยปลาใหญ่
เอ็นหมู อันนี้มันมันชีสบ่นี่
ตัวนี้ซีดเลย
โอ้ใหม่สิบพัน
แล้วมันกินใหม่ละซีบผมมันคือบ่เอาอันนี้เนาะ
เงินกูพอวะใหม่สิบพันนะ
เอากับมันเอาใหม่ละ
เอ้นะเด้นางเอาใส่ถุงให้เอ้ย
ยังอันนี้ ปลาเหรอ
เป็นเท่าไรนะนับเด้อ
เจ้าสามสิบ เอาถุง
นี่นี่ไม้หนึ่งนี่
สามสิบห้าเอาเพิ่มบ่
เอาเอ็นหมูใส่กับเอ็นเนื้อใส่
โดย
อืม
หาพันกีบ
เจ้าขอสองปุกเด้อ
หนึ่ง สี่ สี่สิบห้า
เอาไปใส่แหละ เอา <laughs> ไปยืนเว่ากับอันมสองมสองก็มา อีหลาเสียตัวได้ป่ะเนี่ย <laughs> อีหลาได้แล้วลูกน้ำจิ้มนะ หืมไม่หาพันสิบพัน
มีปูอัด เอาเลย ใครอยาก
ขับไปเลือกได้เลยจ้า ไป มา ได้กินลูกชิ้นพี่น้องเท่าไรสี่สิบห้าพันมางานบุญมากินเฝอกับอันลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยเออ เท่านั้นแล้ว พูนของแท้ ว้าว ตัวหนึ่งเศร้าหาสามสิบหาเศร้าพันพี่น้องปะ ฮะ คนเลยรอพี่น้องเมาคนเมาคนจะเป็นลมแล้ว เออห่านตัวนี้ห่านเจนิดเนาะจองนี่นี่นี่ เอ
ย่างบ่ทัน
อย่างบ่ทันมันบ่ทัน ขายดีเลยเหรอ เออ เป็นตาแซ่บอยู่นะ
เราก็ลงขาย
โอ้ยมาเจอหมู่ลูกสาวก่อน สู้สิเมื่อข้ามบ่เอิ้น จักหน่อยพู้นแล้วบ๊ายบายพู้นแล้ว หมู่ลูกสาวก็สื่อเอิญ ไปอย่าสิไปรอเบิ่งตัวไหน เออมักม่วง สามสามพี่น้อง เขายังบ่ทันเปิด อันนี้บอลเขาเจ้าแข่งพ่อนได้พี่น้องตั้งแต่เมื่อเขาจะเปิดงานพุ่นละ อันนี้สิเป็นโซนกระปุ่นพี่น้อง มางานพระธาตุโพนลืมถ่ายคลิปตอนกินเฟอพุ่นละถ้วยนะ เฟอถ้วยสี่สิบพัน สี่สิบพันเป็นเงิน หกสิบบาทพี่น้อง ถ้วยหกสิบบาท สี่สิบพัน กับกินลูกชิ้นแล้วก็จักหน่อยก็พากันหล่อเมื่อได้นี่ สิมีหยัง อันนั้นเป็นวงดนตรีเด้อพี่น้องเด้อ ด้านนั้นนะพูนพูนพูน บอนรถจอดนะ วงดนตรีแป้งบันเทิง
เรามีวงเดียว
วงเดียว
อยู่ใส่อีลอยน่ะ
จัก มันสิมาขอเงิน ก็บ่ได้มีเงินให้มันเลย เบิดเงินน่ะ
มันจะไปขี่รถซิ่ง
มึงดูพี่น้องข้าวปุ้นนะเขาเจ้านะไปตาแซ่บมึงดูกัดกะปิ
เอาน้ำนะ
ยังอะนะ
มันสิไปขึ้นรถซิ่ง
เออสิให้ไปขึ้นรถจริง
โทรศัพท์เหียเด้อ
โทรศัพท์เหียได้อทิน
เอาเงินให้เอิญหน่อยสามสิบ
ลูกสาวมาขอเงินไปซื้อไปอันน่ะซื้อปี้ขี่รถซิ่งพี่น้อง สามสิบพันผู้ป้าทิ้ง สี่สิบบาทบ่ แม่นบ่วะ สี่ เกือบสี่เกือบห้าสิบบาทแล้วพี่น้องสามสิบพัน ทางเขาพระธาตุพี่น้อง เด้อต้องขอยอยากนะเฮ้ย แต่ว่ามันแพง จ้อง เด้อขอยอยากอันนี้นะ แต่มันสิแพง ลูกชิ้นเนี่ยจะมาใหญ่แท้นะ อยู่ด้านหนาพี่น้อง
ปัจจัย เออเออขออยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
โอ้ย
เออ
คนหลาย
สาธุ
คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ย
ต่อมาอีกครอบครัวพอ พอปิ๊ก พอปิ๊ก สมบูรณ์
รถยังไง
ว่าจะขึ้นปัจจัย
แม่นมี
กีบ
แม่นผู้เป็นลมบ่เฮ้ย
ครอบครัว พอ
มันใช่อะไร แก๊สน่ะ อ้าว ลงอยู่แหละโอ้
เออพอแล้ว
ไปนั่งอยู่ริมน้ำจังเย็น
แม่ตั้นเนาะหรือว่า ว่าจะขึ้นเนาะมีปัจจัย
หาหมองนั่งแล้วบัด
ห้าสิบพันกีบต่อมานั่งกิ่งคำ บ้านจะขึ้นมีปัจจัยสามพันกีบสาธุ กันที่สิบบ่
มูลนิธิ พรหมเทพ
ใจสักหน่อยหนึ่ง <laughs> เออก็ชกกันเปลี่ยนก็ชกอีกก่อน เออเปลี่ยนก็